ใช่ สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับตาอ้วนชวนหิว
อ้วน
เออตาอ้วนชวนหิวนี่ ลุงยอง สวัสดีครับลุงยอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ลุงยองราดหน้าผัดซีอิ๊วนะครับ
ครับผม
อ่าอย่างเทพบอกได้เลย ทางมาอย่างลึกหลายคนพนมรู้กันอยู่แล้ว นี่
ทางทางเข้าประมาณแปดร้อยเมตร
มาเลย แปดร้อยเมตรนะครับ ผ่านผ่านต้นพงต้นโพ มาตาอ้วนมาขอถ่าย ครัวสภาพแบบสดๆเลย ให้ถ่ายไหมลุง มา มา โอเคมา ลุงอย่าว่าผมนะ
เดี๋ยวผัดเส้นใหญ่
เฮ้ยครัวสะอาด ครัวสะอาดนี่บ้านๆแต่ครัวสะอาดดูโอ้ยสุดยอดเลยลุง แล้วผมจะถ่ายยังไงเนี่ย
เอาเอาอะไร
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาอีกนะ
ลุงผัดเลย เอา
นี่ผัดเส้นนะ
ผัดเส้นนะ ผัดเส้น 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 เอาละครับอ้วนดูดู โอ้โห ทีเด็ดเลยครับ อันนี้ทำอะไรครับ เมนูอะไรลุงยอง
อันนี้เป็นผัดเส้นก่อน
ผัดเส้น โอ้โห ดูดูดูโอ้ยเยอะลุงไม่ต้องอายนะ ถ่ายไปเลย ผมถ่ายรายการ
อ่า
ส่งเดี๋ยวลงเพจให้เลย โอ้โห ดูสุดสุดยอดเลยโคตรหอมอ่ะคุณผู้ชม มามาใส่อะไรบอกมาบอกไปเลย ผัดเส้นก่อน
นี่ผัดเส้น
ผัดเส้นก่อน
นี่ผัดเส้นอย่างเดียวก่อนนะ
อันนี้คือทำผัดซีอิ๊วด้วยราดหน้านะ
ทำแล้วผัดเส้นแล้วหน้าก่อน
อันนี้ราด ราดหน้าก่อนนะ เอาโอเค จัดไป ราดหน้าผัดซีอิ๊วลุงยองนะครับ ทางเข้าเลยศูนย์โตโยต้าพนมสารคามมา
จ้า
แปดร้อยเมตร
ประมาณแปดร้อยเมตร
ผ่านป่ามาสามสี่ป่า ผ่านต้นโพใหญ่ๆมาสามสี่ต้น เลี้ยวมาเถอะ หลงผิดหลงถูกก็เลี้ยวมาเถอะ โคตรเด็ดลุงบอก นี่ ถ่ายข้างหลังเพราะว่าไม่มีที่ถ่ายครับ มีต้องเกาะเสาถ่ายเลยลุงบอกมึงถ่ายอะไรก็เรื่องของมึงไปเถอะ <laughs> เอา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  โอ้โห หอมน่ากินว่ะลุง ทีเด็ดทีเด็ด ควันท่วมๆเลยนะโอ้โห มามา นี่ ผัดเส้นผัดเส้น
แล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้จะลงในเพจพนมนะ
อ่าเดี๋ยวลุงไปแชร์ของผมแล้วกันนะ
เออ
นี่เออเขารู้กันอยู่เขารู้กันอยู่ เอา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 โอ้ยทีเด็ดเลยเนี่ยคงเคงคงเคงปลงปงเป้งเลยครับ นี่โอ้โห ผัดเส้นให้หอมๆนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องเซียนนะครับกระทะต้องถึงนะครับไฟต้องถึงนะครับ นี่เอาละครับเรียบร้อยเรียบร้อยเส้นผัดเส้นมาต่อกันเลย
อันนี้ผัดเส้นแล้วนะ
ผัดเส้นโอ้โหเอาวางมาเอานี่ลงหม้อลงหม้อหอมไหม้มากอย่างนี้ บอกได้เลยครับดูครับคั่วกระทะนะครับ เส้นคั่วกระทะอย่างหอมๆเลยครับ โหดูนะครับ ทีเด็ดทีเด็ด
เอาเอาผักมาหน่อย
เอาผักมาลุงบอกเอาผักมา นี่ครับนี่หมูหมู หมูลุงบอกว่าใช้ป้าแล้วเนี่ยป้าผมเกะกะได้ไหมป้า
ไม่เนี่ยยืนตรงนี้ก่อน
อ่ะผมยืนหลบก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะหลบก่อนหลบข้างเสา
เอาหลบก่อน
อ่ะอ่ะ เอาละเขาทำอะไรเนี่ยใส่ซอสอะไรไม่รู้เนี่ย
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวอ่ะเต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยว ได้ได้รอผักก่อนนะ รอผักแป๊บหนึ่งผมด้นคลิปยาวเลยลุงไม่ต้องซีเรียส นี่แหละครับคุณผู้ชมแบบชอบแบบบ้านๆนะครับผมถ่ายแต่บ้านๆนี่ครับนี่คือวิถีความเป็นจริงครับลุง นี่แหละ นี่แหละสุดยอดเอาโอ้โห ป้าผักมาเป็นเข่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอาหลบหลบหน่อยหลบหน่อย นี่ผักมาเป็นเข่งครับ เฮ้ยแต่ครัวลุงสะอาดมากนะบอกเลยนะดูนะ นี่ผัดผักนะครับผัดผัก ใส่กระเจียวน้ำซุปลงไป
ไป
เออนี่โอ้โหที่เด็ด คะน้าต้องกินเส้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แบบต้นต้นใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
ต้นใหญ่มันไม่มี
ต้องต้นใหญ่
ต้นขนาดนี้เลย
ต้องต้นอย่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรเด็ด
ถ้าใหญ่ ถ้าใหญ่ไปแล้วมัน
ก็ก็ต้นต้องต้องกินทั้งยอดใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เรามาเลือกเอาผัดเรามาเลือกเอา
โคตร โคตร โคตรบ้าเลยคุณผู้ชมลุงบอกไอ้หนูมึงต้องดูสูตรกูของงี้อ่านี่นี่หมูหมักของลุง อ่าอันนี้ทำไว้แล้วนะอันนี้ทำไว้แล้วให้ดูก่อนพางๆนี่นี่อันนี้เส้นนะครับโอ้โหที่เราผัดเมื่อกี้ มามา โอ้โหโอ้โหมามา ทีเด็ดทีเด็ด อ่ะอ่ะโอ้โห
แล้วเอาทะเลมาสามชุด ทะเลหรือรวม
นี่ทะเลสามชุด
รวมรวมรวมสามชุด
รวมรวมเอาโอเคเอา
แล้วก็รวมครับ
ลุง
นี่ก็มีกรอบแล้วก็มีใหญ่นิ้ว
อ่าลุงลุงลุงผัดไปเลยนะอย่าซีเรียสนะ
เออ
อืมโหโคตรน่ากินเลยสีแล้วแบบดูคุณผู้ชมดูดู โอ้โหลุงไม่ต้องเกรงนะผัดไปเลยโหสีสัน แบบมันเงาอ่ะเนาะลุงเนาะ
อืม
โอ้โหสีโคตรน่ากินเลยอ่ะ โหราดหน้านี่ต้องมันต้องทั้งยอดผักคะน้าอย่างเงี้ยครับทีเด็ดอย่างงี้ครับ
ต้นคะน้าคะน้า
เออสุดยอดนี่ สุดยอดเลยครับอ่าแล้วทำไงต่อ
เราใส่น้ำซุป
ใส่น้ำซุปไปอีกหน่อยเอาละครับอ่าเพื่อให้มันท่วมใช่ไหม
อ่า
โอเคที่เหลือก็ปรุงนะลุงปรุงตามสบายนะไม่ต้องซีเรียสนะ
อ่า
ไม่มีใครจำสูตรลุงหรอก ของอย่างนี้มันอยู่ที่ฝีมือครับลุง นี่ เอาละแล้วรอน้ำเดือดใช่ไหม
เดี๋ยวรอน้ำเดือดรอน้ำ
โอเคสักครู่ เอาละครับคุณผู้ชมลุงบอกน้ำเดือดแล้วใส่หมูเลยโอ้โห นี่เลยครับผมเอาละครับนี่ลุงยองบอกดูเลยไอ้หนูดูเลย นี่ เมื่อก่อนลุงบอกว่าลุงขายอยู่ที่ตลาดศูนย์เก่าใช่ไหม
อ่าตลาด
ตลาดศูนย์สิริพนม
อ่าใช่
อ่าแล้วตอนนี้ก็คือย้ายเข้ามาบ้าน ชิวๆลุงบอกโอ้โหสบายๆครับ นี่เมื่อก่อนโอ้โหเอ้ยแต่หอมว่าลุงหอมกระทะมาแล้วเนี่ย
เออ
หอมเส้นหอมกระทะ เออนี่นี่โอ้โหคุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวรอหมูสุกนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า
ปรุงปรุงปรุงเครื่อง
ลุงเขาจะปรุงอะไรอีกปรุงเครื่องใช่ไหม
อ่า
ลุงใส่เต็มที่เลยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกักนะ โอเคมา เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับโอ้รอเวลารอเวลา นี่ดูครับ นี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่โอ้โห
เอาละใส่ใส่แล้วนะซีอิ๊วขาวซี
อ่ะใส่เลย ใส่ ใส่ซีอิ๊วใช่ไหมซีอิ๊วขาวอ่ะปรุงแล้วนะครับปรุงแล้วนะครับ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
ปรุงไปเลยลุงตามสูตรลุงเลยนะครับไม่ต้องซีเรียส นี่
แล้วก็พริกไทยชูรส
พริกไทยชูรสเอาเลยใส่เลยใส่มากนัวมากนะลุงนะได้นะครับผมทำอาหารทีไรผมก็ปรุงไปเยอะเลย ไม่ต้องซีเรียสเอาอะไรต่อ
เอาแป้ง
อ่าแป้งแป้งสูตรลุงนะครับเอาเลยผสมสูตรราดหน้าของแก จัดไป นี่เอา
แป้ง
อ่านี่การยีแป้งนะครับค่อยๆโรยโรยลงไปนะครับยีให้มันเหนียวทั่วกันไปเนาะไม่ให้มันเป็นก้อนนั่นนะโหเด็ดเลยเนี่ย
อ่าใช่
นี่นะครับ โอ้สูตรลุงนี่สุดจริงๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห
รีบเลย แป้งร้องนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไงไง
นั่งเล่นกับน้องดีๆลูกอย่าปิดอย่าปิด
นี่ใส่อีกไหมใส่อีกไหม ใส่กระใส่กระบวยไหมลุง
ไม่ละเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ละ
อย่าปิดลูก
เกิน
เหนียวเหนียวเกินนะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหทีเด็ดเหลือปรุงอะไรอีกเพิ่มเปล่า
อ่าเรียบร้อยแล้ว เอาพริก
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมมากระเทียมให้หอมหน่อยโอ้โหใส่ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเออลุงบอกเฮ้ยเป็นไงสูตรกูสูตรกูไอ้หนูมึงดูไว้ อ่ะเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างเอา
เดี๋ยวเราเทใส่หม้อนะครบแล้วตอนนี้ครบแล้ว
อ่ะเทใส่หม้อนะครับเอาละครับนี่คุณผู้ชมดูนะมันอาจจะคับแคบหน่อยนะครับครัวของลุงแต่ผมก็ตาอ้วนนะครับตัวอ้วนนะครับอ่าเทเลยโอ้โหดูหมูดิโอ้ย ทีเด็ดเลยครับนี่ป้ากับลุงช่วยกันนะครับโอ้โห นี่มาบุกถึงครัวเลยนะครับโคตรบ้าเลยคุณผู้ชมตาอ้วน
เอา
ลุงบอกไอ้หนูครัวมันเล็กแล้วเว้ยแหม จัดไปอ่ะโอเค
เดี๋ยว
ต่อไปก็ตักใส่จานนะ
เอาตักใส่จานเลย
ตักใส่จานแล้วโอเคครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นเมนูราดหน้าหมูนะครับหมูนุ่มโอ้โหดีเด็ดเลยนะครับนี่ป้าบอกตักใส่โชว์ให้ดูเลยครับ นี่สุดยอดครับ ลุงบอกว่าถ้าจะกินรวมมิตรใช่ไหม เดี๋ยวลุงลวกให้อีกทีนึงง่ายกำลังลวกอยู่นั่นไงแล้วก็มาโปะข้างหน้าข้างบนไม่เป็นไรลุงบอกของกูอร่อยอยู่แล้ว ไม่ไม่ต้องสุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียส น้ำอร่อยอยู่แล้วบอกงี้ลุงบอกฮ่าฮ่าไอ้หนูดูเลยดูเลย นี่ดูป้าโอ้โหน่ากินไหมครับคุณผู้ชม โอ้ยสุดยอดน้ำลายแตกเลยครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด เยี่ยมเลยโอ้โหเนี่ยโอ้โหมามามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอลมมิด
อ่าไม่เป็นไรครับนี่ผมถ่ายอยู่ครับโอ้โหนี่ครับ ราดหน้าลุงยองนะครับ ยอดผักคะน้าต้องอย่างนี้นะครับหมูนุ่มๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อ่าอ่ะดูรวมมิตรนะรวมมิตร รวมมิตรป้าก็เอาพวกนี่ใส่ลงไปนี่ไงอ่าแค่นี้เองจะเป็นอะไรหลักง่ายๆนี่ไงโอเค อ่าฮะราดปิดแค่นั้นเองโอ้โห
อ่ายกยกถ้วยด้วยนะ
ทีเด็ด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 เลย เอาเอาเอาโอเค
แล้วก็มีกรอบไก่หมู
มา แล้วก็มีกรอบหมูแค่นั้นเองโอ้โหทีเด็ดไหมครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
นี่ มามาเดี๋ยวผมช่วยจัดถ่ายด้วยจัดด้วยครับป้าไม่ต้องซีเรียส เอาหมดครับรับลูกมือเพิ่มไหม ป้าบอกไอ้หนู
อันนี้ใส่หมูอย่างเดียว
ใช่จ้ะของผมนี่แหละอันนี้แหละ
เออมีหมูเดียว
นี่หมูอย่างเดียวมา โอ้โหนี่ดูดูคุณผู้ชม นี่เอาเอาหล่นหล่นใจเย็นนะป้า อ๋อ โอ้โห อ๋อต้องแยกกรอบไว้ข้างบนใช่ไหม
จ้ะ
อ่า
เออเพราะมันจะกรอบถูกไหม
กรอบถ้าเราไปราดเลยแล้วมันจะมันนิ่มไปเลยไง
โอ้โห คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะป้าไปเสิร์ฟก่อนนะ นี่ราดหน้ามีกรอบหมูผมสั่งเมนูผมลุงยองฟันทุ่มๆอย่างนี้ครับ อาจจะไม่ชัดนะแต่ดูเอา
ปลาติ้วถ่ายไหม
โอ้โหถ่ายครับถ่ายลุงถ่าย
อ่าเนี่ยกำลังเลยกำลัง
โอเคผัดซีอิ๊วลุงยองอีกมาเอาหมูลงไปคนแล้ว สูตรหมูหมักของลุงยองนะครับโอ้โห คุณผู้ชมจะบ้าแล้วครับต้นเบลเลอเลยครับคะน้านี่ครับต้องเด็ดๆอย่างนี้เอาแล้วครับน้ำเข้าไปใส่แล้วน้ำซุปนะ เพิ่มความหอม โอ้โหเอาจัดไปลุง อันนี้ผัดแยกใช่ไหม
อ่าผัดซีอิ๊วนี่ผัดซีอิ๊ว
อ่าผัดซีอิ๊วต้องผัดแยกแยกทีละจาน
แยก อ่า
โอเคโหโคตรหอมเลยว่ะ
เพราะว่ามัน
คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรา เราผัด
โอ้โหดูดูดูหน้าลุงดูหน้าลุงโหตั้งใจมากตั้งใจมากโอ้โห ยอดอาจจะมืดนิดนึงนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ที่มันมืดอะเนาะ
อืมมันเป็นไรไม่เป็นไรต้องเร็วๆอย่างนี้แหละคนที่ชม Facebook เป็นแฟนเพจเข้าใจครับ อ้าว อ้าวอันนี้คือเอาน้ำไปไหน
น้ำ เอาน้ำออกก่อน
เอาน้ำออกนะโอเคเพื่อให้มันหอม
เอาน้ำมันออก เอาน้ำมันเยอะเดี๋ยวก็จะ
อ่าน้ำมันเยอะเกินเอาน้ำออกแล้วที่เหลือเราก็ผัดคั่วกระทะไป
เดี๋ยวมันจะแฉะ
อืมอ่ะเอาเส้นใส่
เริ่มใส่
เส้นใส่ โอ้โห
เริ่มใส่ซีอิ๊วใส่
อ่ะซีอิ๊วใส่ จัดไป ตามสูตรลุงเลยนะ
น้ำ น้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่ เอาละครับมา อะไรอีก
พริกไทยชูรส
พริกไทยชูรสใส่ไปเลยโอเค
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำจัดไป โอ้โห หอมเว้ย เอาละเร่งไฟ ผัดโอ้โหนี่ โอ้โหคุณผู้ชม โคตรบ้าอะไรคุณผู้ชมหอม โอ้ยตะอ้วนน้ำลายแตกเลยเนี่ย ดูนะครับดูนะครับโอ้โห ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับนี่ผัดซีอิ๊วลุงยองนะครับ โอ้โห อ่ะเหลืออะไรอีกลุง
อ่าเดี๋ยวรอใส่ไข่
เอาใส่ไข่ให้ไปเคลือบนะ
อ่าเดี๋ยวรอใส่
จัดไปเอา รอดูรอดู อืม สุดยอดเลยเว้ยสุดยอดเลยเว้ย มา อ่ะ ไข่ใส่ โอ้โห เอาเอาเหลืออะไรกระกระเทียม
ใส่กระ กระเทียมหน่อยนึง
โอ้โห ทีเด็ดเลยเว้ย อ่ะรอกระทะ นี่ให้ไข่มัน
ให้ไข่มันสุก
ตก อ่าให้หอมไหม้กับกระทะนะ
ให้ไข่มันสุก
โอ้โห นี่ลุงบอกว่าทำไปยิ้มไปครับไอ้หนู นี่โอ้โหไปกบไปกบโอ้โหเข้าใจเลยเข้าใจ สุดยอดเลยครับ ซูมไปโอ้โห เป็นไงเป็นไง
ทำทำเพจเองครับ
ครับผมทำเพจเองตาอ้วนชวนหิว
ครับ
อ่าเดี๋ยวลุงเข้าไปดูลุงเล่นโหหอมว่ะลุงหอมว่ะ เออนี่เสร็จแล้วยัง
เดี๋ยวแล้ว
เสร็จแล้วนะโอเคเอา
เอา
เอาจานจาน
ยายขอจานใบยาย
ยายขอจานยายขอจานเป็นไงครับเป็นไงครับเอาละครับ ยายบอกใจเย็นๆกูล้างอยู่ <laughs> ทำกันสองคนตายายครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาโอ้เก่งสุดๆแล้ว
ก่อนนี้ลูกชายก็ช่วยส่งนี่เขาเข้ากรุงเทพ
อ๋อเขาไปทำงานเหรอ
เออเขาไปทำงานกับแฟนเขา
อ๋อเขาไปทำงานกับแฟนกรุงเทพโอ้ลุงของคนตายาย มามาอ่ะขอจานให้ผมมา อ่ะเอารอดู ยีให้มันให้มันแห้งๆเนาะ จะอร่อยหอมๆเลยอ่ะ มาเสร็จหรือยังยายโอเคมาเสร็จแล้วเพิ่งล้างมาสดๆเลยเอ้า โอ้โหนี่ครับโอ้ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะครับลุงยองลุงยอง นี่มีการจัดจานด้วยจะเลือกเอาไหนลงก่อนเส้นลงก่อนเนื้อลงก่อนมามา นี่โอ้โห อ่ะเอา
เอาเอาเลย
นี่โอ้โห
เอาเลยโอเค
เรียบร้อยใช่ไหมเอาให้หมดให้หมดนะลุงไม่ต้องกลัวแหมผมกินเอง
เรียบร้อย
ต้องให้หมดหอมคั่วกระทะไม่ต้องใส่ให้หมด นี่ครับ
โอเค
โอเคนี่ผัดซีอิ๊วลุงยองนะครับผัดซีอิ๊วหมูนุ่มโอ้โหทีเด็ดเลยครับจัดไปลองกินกัน
ตัดไป
สวัสดีครับเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มลุงยองนะครับลุงยองโอ้โหแล้วก็มาดูนะครับ ราดหน้าหมูนุ่มมีกรอบลุงยอง ยอดผักคะน้าทีเด็ดเลยนะครับต้องอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม จัดไปกินกันเลย ไม่ถ่ายกินแล้วนะ ให้เห็นรูปยั่วๆแค่นี้ก็พอโอเคครับ ทีเด็ดพนมสารคามมาเถอะซีอิ๊วลุงยองนะครับผัดซีอิ๊วมาดูกัน แห้งๆครับหอมๆแห้งๆหมูนุ่มๆยอดคะน้ายาวๆนี่ครับครบๆเลยครับนี่เอา
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งลูก ของหนูอยู่ไหน ของหนูเออของหนูนั่นเออเอานั่นแหละ
เส้นกับหมูก่อนนะครับ โคตรเด็ดบอกเลย โคตรเด็ดไม่อวยครับไม่อวยครับไม่ต้องอวยคนแก่ครับเรื่องจริง เอาจริงลุงลุงไม่ได้แบบมาทำหลอกๆกินจริงก็อร่อยจริง อือหือ เฮ้ย ยอดคนนิ่มเลยอ่ะ อืมอร่อย เลือดเลย อ่ะนี่มาทีเดียวเลย ราดหน้าราดหน้าคุณผู้ชมราดหน้าดูยอดคะน้าดู ต้องอ่อนนะครับถึงจะกินได้
เดี๋ยวไม่กวาดก็เป็นนะ
อ่าอร่อย มีกรอบไม่ใช่มีกรอบหมูนุ่มหมูนุ่ม อืม เยี่ยม มีกรอบนี่ไงก็กรอบอยู่แล้วครับ นะครับมีกรอบ ผมแยกให้ดู อืม สุดยอด เยี่ยม โอเค